อ๋อมันก็เก๋
ตาทำให้แม่ดูหน่อยค่ะ
อ๋อมันก็เก๋มันก็เก๋มันก็เก๋หาย
เอ้าแล้วจะทำยังไงให้กลับมา เอาทำยังไงเอาออกจากตาทำยังไง
อ๋อมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋ หาย
เอ้า แล้วไหนนะตามันออกจากทางตาหรือเปล่า
นี่จะมี
เอ้าถ้ามันมาจากไหน
เดี๋ยวนี้
เอ้ามันออกจากทางไหนมาคะ
ออกจากทางนี้ อ๋อมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋เอาไหมอ๋อมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋หาย
เอ้า แล้วจะทำยังไงอะลูก คุณแม่อยากดมยาดมทำยังไงถึงจะยาดมกลับมามันอยู่ตาข้างไหนอะ
อ๋อมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋หาย
เอ้าหายอีกแล้ว แล้วจะเอาออกมาจากตาข้างไหนคะ
ข้างหู
ข้างหูเอาออกมาหน่อยแม่จะหลับตาแล้วนะ ไหนออกมาดิออกมายังออกมายังแม่หลับตาไว้แล้วนะ ออกมายัง
จะออกแล้ว
ไหนออกมาสิคะ เอ้ามันออกมาจากหูข้างไหน
ข้างนี้
เก่งจังเลยใครสอนหนู
อ๋อมันก็เก๋ทำเอง
ทำเองเหรอคะ
อ๋อมันก็เก๋มันก็เก๋มันก็เก๋หาย
หายอีกแล้วเหรอคะ ทำยังไงถึงจะให้กลับมาคะนิชา
ก็อยู่นี่
อยู่ไหนมันออกจากหูข้างไหนคะ
ข้างนี้
ข้างนี้เหรอคะออกทางตาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
มันเข้าไม่ได้ค่ะ
อ้าวมันเข้าไม่ได้เหรอคะแล้วมันออกทางหูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำยังไงคะ
อ๋อมันเล็กเก๋
ไอ้เราเอาดมออกมาให้หน่อย
อ๋อมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋หาย
หายแล้วเหรอไปไหนอะ
หาย
ออกมา เอาหูข้างไหนคะ
อ๋อโอ้ ข้างนี้
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้าย
ไหนแม่
ไหนไม่เสร็จเลย
แม่กดถ่ายรูปดิ
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ไปทำดูก่อน
เดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋อมือ
นิชาพูดดิดูมายากลนิชานะคะ
อ๋อเร็วๆดิพูดยังไงนะ
ดู
ดู
มายากล
มายากลอย่างนี้แหละ
ของน้องนิชานะคะ
ดู
ดูมายากล
ยูอามายากล
มายากล
ยากล
ไม่ใช่มา เอาใหม่ไปพูดใหม่มา เอาไม่ต้องพูดก็ได้อะเล่น มันจะออกมาทางไหนนะ ยาดมนิชาจะออกมาข้างไหน
อ๋อมันเก๋มันเก๋ค่ะ
จะออกมาข้างไหน
หายเองแม่มันหาย
เอ้าหายแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอละ
หายไปหมดเลย
ทำยังไงดี
อยู่ที่จู
จู่ใคร
จูหนู
เอ้าสวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายก่อน
อย่าพึ่งแม่
จะทำอะไรทีนี้
หนูจะใส่อันนี้ ให้มันหายไป โอ้มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋ฮะ
เอ้า หายอีกแล้วเหรอ
ดูนะ
เอ้านิชาหายไปไหนละ
อยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ เอาบ๊ายบายก่อนเหรอ
บายบายค่ะ